พี่ๆคะสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นคลิปที่ตลาดเขียวเหมือนกันของวันนี้ที่แจ็คไปทำคลิปมานะคะแต่ว่า แจ็คอยากจะแยกคลิปออกมาให้พี่ๆได้เห็น ว่าคลิปนี้นะคะเป็นคลิปที่เป็นการตัดผ้าไหมสำเร็จรูปนะคะที่ ทำออกมาแล้วสามารถที่จะ เอาไปใส่ได้เลยอะค่ะคือเวลาซื้อไปก็คือไม่ต้องไปหาช่างไม่ต้องไป หาช่างที่จะมาตัดอีกรอบหนึ่งเพราะว่าจะเสียเวลานะคะเพราะว่าแจ็คเข้าใจว่าบางพี่ๆบางคนเนี่ยต้องการซื้อเพื่อที่จะไปใส่ในงานแบบ รีบด่วนอย่างเงี้ยค่ะทีนี้ในวิธีการตัดของเขาเองเนี่ยคือตัดลักษณะที่เป็นสำเร็จรูปเอาไปใส่ได้หุ่นอาจจะอวบนิดนึงหรือหุ่นผอมหรืออะไรอย่างเงี้ยสามารถที่ขยับแค่ ตัว เขาเรียกอะไรตะขอนะคะก็สามารถใส่ได้แล้วก็แบบที่เขาตัดออกมานี่สวยงามมากจริงๆเลยค่ะแล้วก็ จะมีลูกค้าบางท่านนะคะพี่ๆบางท่านเนี่ย เวลาอยากได้ผ้าไหมไปเนี่ยแกก็จะบอกว่าอุ๊ยหาที่ตัดยากมากเลยแล้วก็สถานที่ตัดเนี่ยก็อยู่ไกลอย่างเงี้ยค่ะมี ที่ตัดสำเร็จรูปหรือผ้าไหมที่สำเร็จรูปแล้วก็สามารถเอาไปใส่ได้เลยอย่างนี้ได้ไหมคะอันเนี้ยแจ็คก็พอดีไปเห็นอยู่ในตลาดเขียวอะนะคะแจ็คก็เลยถ่ายเป็นคลิปออกมานะคะซึ่งมีหลายแบบแล้วก็สวยงามจริงๆค่ะทั้งเสื้อทั้งผ้าถุงไหมอะนะคะซึ่งออกแบบได้แจ๋วจริงๆค่ะสวยจริงๆเลยคือเอาไปถึงแล้วเป็นลักษณะบางผืนจะเป็นแบบป้ายใช่ไหมคะแล้วก็ลายของผ้านี่ก็สวยงามอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็สามารถที่จะไปขยับแค่ตะขออย่างเดียวก็คือ ใส่ได้เลยอย่างเงี้ยค่ะลายก็แบบสุดแสนจะสวยงามจริงๆอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นแจ็คก็เลยถ่ายของร้านนี้มาให้ดูเผื่อพี่ๆเนี่ย มีความจำเป็นที่จะต้องใส่อย่างกระทันหันอย่างรีบด่วนอย่างเงี้ยค่ะไม่มีเวลาในการที่จะต้องใช้เวลาตัดไม่มีเวลาที่จะต้องไปหาช่างให้ช่าง ตัดให้แล้วก็ระยะเวลาในการตัดเองช่างก็มีเวลา น้อยในการที่จะต้องมา มีคิวในการตัดอย่างเงี้ยค่ะก็ซื้อเป็นแบบสำเร็จไปเลยก็ได้อย่างเงี้ยค่ะซึ่งลายเนี่ยหรือวิธีแบบที่เขาตัดออกมาเนี่ยทั้งลายทั้งแบบผ้าไหมเนี่ยนะคะแบบ หายมากค่ะแล้วดูแล้วก็สวยงามหรูหรามากเลยจริงๆค่ะ ตัวนี้แจ็คก็ได้โชว์เป็นทีละอย่างทีละแบบทีละชิ้นให้ดูนะคะว่าแบบที่เขาทำออกมาเนี่ยหรูหราจริงๆเลยค่ะนะคะสำหรับพี่ๆนี่ การตัดแบบสำเร็จรูปแบบนี้สำหรับพี่ๆที่ไม่มีเวลาในการที่จะต้องไปหาช่างแล้วก็ ต้องใช้เวลานานในการตัดอย่างเงี้ยช่างก็ไม่มีเวลาให้อย่างเงี้ยค่ะเหมาะสำหรับพี่ๆที่ไม่มีเวลาแบบนี้มากๆเลยค่ะแล้วต้องการใช้แบบรีบด่วนนะคะลองดูนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่า ต้องการแบบนี้นะคะสามารถที่จะคุยกับแจ็คได้นะคะตามเบอร์โทรนี้แล้วก็แจ็คสามารถที่จะไปสรรหา ให้พี่ได้เลยอย่างตัวนี้เนี่ยเป็นลายฉัตรใช่ไหมคะซึ่งออกแบบได้สวยงามจริงๆเลยค่ะ เอาไปใส่ได้เลยนะคะแค่เราขยับให้ได้เท่าหุ่นของเราโดยที่ขยับตะขอแค่นิดเดียวแค่นั้นเองค่ะตามแบบตามไซส์ที่เราต้องการเนี่ยค่ะ คือ ประหยัดเวลาแล้วก็ สามารถที่จะมีเวลาในการที่จะเวลาเราต้องการที่จะไปงานอย่างรีบด่วนอย่างเงี้ยนะคะ ทันทีเลยค่ะสั่งได้แล้วก็ สวยด้วยอย่างเงี้ยค่ะนะคะสนใจก็รีบทักทายแล้วก็ลองติดต่อดูนะคะพี่ๆขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ